คันที่ 2 Isuzu 360 ปี 2020 ดั้มแม่ลูก รถดั้มแม่ลูกปี 63 สภาพสวย พร้อมใช้งานทันที ตัวแม่กระบะยาว 6.2 เมตร ลูกพ่วงยาว 7.0 เมตร เหมาะสำหรับงานขนส่งหนัก หรือขนวัสดุก่อสร้าง งานเหมือง งานไร่ สภาพโดยรวมดูแลดีพร้อมลุยงานได้เลยครับ เครื่องยนต์ Isuzu 360 แรงดีเยี่ยม ประหยัดเชื้อเพลิง เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แชสซีตรงไม่มีผุ ยางยังเหลือใช้งานต่อได้อีกนาน กระบะดั้มสมบูรณ์ ยกดั้มขึ้นลงปกติ ลูกพ่วงใช้งานได้เต็มระบบ อุปกรณ์เสริมครบ ไม่ต้องซ่อมเพิ่ม ราคา 1,230,000 บาท สดหรือจัดไฟแนนซ์ได้ครับ สนใจดูรถหรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อ 081 785 9058 รถอยู่จังหวัดอะไร